สวัสดีค่ะ Welcome to สกลนคร วันนี้จะนำพาทุกท่านไปพบกับ Soft Power ที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจของกลุ่มผู้ไทยบ้านโนนหอม จังหวัดสกลนคร ตามมาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ บ้านโนนหอมก็เป็นผู้ไทยเนาะค่ะ เกิดมาก็เห็นปู่ย่าตายายเห็นทอผ้าสไบลายขิด Soft Power ของเฮาก็มี นี่แหละ มีผ้าสไบ มีชุดแต่งกายที่เป็นเอกลักษณ์ที่สุดก็คือชุดผู้ไทย ทำเล็บ เล็บ แล้วก็มีผู้มัดผมค่ะ พวกของที่ระลึกเนาะ มีตุ๊กตา หนุ่มผู้ไทยสาวผู้ไทย อืมตุ๊กตาพวงกุญแจ
เราจะมีสินค้าเป็นเอกลักษณ์ของเราก็คือชุดผู้ไทยนะคะ เสื้อผู้ไทยชุดผู้ไทยแล้วก็มีผ้าสบายลายคิด แบบนี้ แล้วเราก็ผ้าสบายลายคิดเราก็เอามาแปรรูปค่ะ แปรรูปเป็นกระเป๋ากระเป๋าเงิน กระเป๋าเงินจะอันผ้าสบายลายขีดเพื่อให้เป็นสินค้าที่หลากหลาย ให้มีตัวเลือกหลายขึ้นค่ะ Soft Power ของภูไทยนนหอมเลยค่ะภูไทยแท้เพิ่นก็ว่าต้องมานนหอมค่ะ มีขายออนไลน์อยู่ที่ Shopee แล้วก็เพจอันเพจชุดภูไทยเผ่าภูไทยนนหอมค่ะ สั่งกันได้
สวัสดีค่ะ Soft Power ของบ้านโนนหอมก็มี ฟ้อนผู้ไทย แล้วก็ ออกพรรษาเข้ากันทำปราสาทเพิงทำดอกเพิงแล้วก็ หล่อเทนเข้าไป นมัสการหลวงพ่อเชียงซุ่ม Soft Power ในความเชื่อแต่มีหมอยาวเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยก็เอาหมอมายาว ก็กระเสียงไข่ ต้องมีพีมาส่งเองนะเวลาคนเจ็บไข้ได้ป่วยมีมีดีจะเกิดไปหาหมอไปหาหมอโรงพยาบาลก็มีดีกินยาก็มีดีแต่ต้องไปหาหมอยาวมานี่หมอกับมายาวเขาก็เสียงไข่
นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของ Soft Power ของกลุ่มผู้ไทยบ้านโนนหอม ที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจของจังหวัดสกลนครสู่ระดับนานาชาติ ขอบคุณไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ